ข้อยกเว้นจากสิ่งนะสิ่งนี้เนี่ยก็คือ ผลของการแผ่รังสีของ ดวงอาทิตย์นะครับ solar radiation เมื่อ พิจารณาว่ามันเป็น cooling load นะครับ เมื่อพิจารณาว่ามันเป็นภาระการทำความเย็นนะครับ อย่างเช่น การปรับอากาศในของอาคารนี่นะครับ ซึ่งมันก็ จะได้รับผลกระทบมาจากรังสีอาทิตย์นี่แหละนะครับ ที่ความยาวคลื่นในช่วงของแสงอาทิตย์เนี่ยนะครับ ตัวเลขค่าของการดูดซับความร้อนเนี่ยนะค่า absorptivity เนี่ยนะครับ ก็จะเปลี่ยน นะ แล้วก็ การคำนวณโหลดเนี่ยนะครับ การคำนวณภาระการทำความเย็นเนี่ยก็ มักจะไปใช้ค่าตัวเลขที่ใส่ไว้ในตารางนะครับ ซึ่งตัวเลขพวกนี้ก็จะเอาไว้เปิดเพื่อดูค่า ผลกระทบในด้านความร้อนนะครับ จากรังสีอาทิตย์นะครับ กระจกนะครับ หรือว่ากระเบื้อง กระเบื้องกระจกนะครับ กระเบื้องที่มันแสงมันลอดผ่านได้นะครับ แล้วก็พื้นผิวสีขาวนะครับ ก็จะมีค่า absorptivity ต่ำนะ อย่างที่เราคุยกันไปแล้วนะครับ ในขณะที่ โลหะเนี่ยมันจะมีค่าสูงกว่า สูงกว่าพื้นผิวสี ขาวหรือว่าพวกกระจกอะไรที่เราพูดไปเมื่อกี้นะครับ ก็ไอตัวโลหะก็จะมี ค่า absorptivity สูงกว่าเหล่านี้ ขึ้นมาหน่อยนะครับ เนาะ ก็ นี่เขาบอกว่าไอ้ที่พูดมาจากข้างบนอ่ะมันมีข้อยกเว้นสำหรับเรื่อง solar radiation เนาะ โอเคนะครับ ก็ โอเค แล้วก็ถ้าอยากคำนวณก็เดี๋ยวไปดูมันจะมี ตารางเอาไว้ให้เปิดนะครับ ว่าผลของการ ส่งความร้อนมาของรังสีอาทิตย์เนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่ก็ในตำรา ที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะมีตารางพวกนี้ให้เปิดอยู่นะครับ โอเค นี่ก็เป็นอัน หมดหัวข้อ heat transfer เนาะ ที่เขาทบทวนอย่างรวดเร็วมากเนี่ยไม่กี่หน้าเองจบ heat transfer ไปแล้วนะครับ อย่างรวบรัดเลยแป๊บหนึ่งนะ อ่ะนี่หัวข้อนี้เสร็จไปแล้ว เดี๋ยวไปดูหัวข้อถัดไปนะครับ เป็นเรื่องของ เป็นเรื่องของ transient heat flow นะครับ อ่า โอเคเดี๋ยวดูข้อ หนึ่งจุดเก้า ต่อไปนะครับ